พ่อจะมีความแยบคายในการพิจารณารูปนาม เช่น เสียงกับได้ยินขณะนี้ ว่าไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เรา เกิดดับไปจริงๆ ขอให้พ่อช่วยอธิบายค่ะ
คือถ้าไม่เห็นรูปนามเกิดดับเนี่ยนะ จะบรรลุเป็นพระอริยบุคคลไม่ได้ พระโกณฑัญญะบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน เปล่งอุทาน ยังกินจิสมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลมีความดับไปเป็นธรรมดา หรืออุปติสสะปริพาชกพระสารีบุตร ฟังธรรมจากพระอัสสชิบรรลุเป็นพระโสดาบัน พระอัสสชิแสดงธรรมว่า เยธัมมาเหตุปัปภวาเตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโณ พระผู้มีพระภาคเจ้า มีปกติตรัสอย่างนี้ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นจากเหตุใช่ไหมพระตถาคตตรัสเหตุและความดับแห่งธรรมเหล่านั้น เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนาจะต้องเห็นเกิดดับ ใช่ไหมและผู้พูดนี่ไม่ได้นับถือเครื่องรางของขลังอะไรทั้งสิ้น เลิกเด็ดขาดเพราะว่าเรายังเห็นผิดเป็นตัวตนสัตว์บุคคลสรรพสิ่งของเห็นว่าเที่ยง อันนี้เขาเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้สักอย่างหนึ่งมีโทษมาก เหมือนมิจฉาทิฏฐินี้เลยนี่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัส ในอังคุตตรนิกายเอกนิบาต นะเพราะฉะนั้นเราชาวพุทธเราต้องมั่นคงในพระธรรมคำตรัสสอนนะ ว่าไม่ไม่ไม่เกิดดับไอ้ความความขลังที่วัตถุมงคลเนี่ย ไม่เกิดดับ คำว่ามงคลเนี่ยนะ มงคลสามสิบแปดเนี่ยเป็นนามธรรมนะไม่ใช่วัตถุ แล้วใครเอาคำว่ามงคลสามสิบแปดเนี่ยมาเป็นวัตถุก็กล่าวตูพระตถาคตย่อมประสบบาปมิใช่บุญเป็นอันมาก และคำในพูดตรงๆนะเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาไม่ได้ว่าใคร คำปลุกเสกคาถาที่ว่านั่นนะ เกิดแล้วดับอ้าวแต่ความขลังเกิดแล้วไปติดอยู่ที่วัตถุมงคลไม่ดับ นี่เป็นไปได้อย่างไรไม่ใช่พุทธศาสนา เป็นลัทธิพราหมณ์ ในสมัยพุทธกาล เพราะฉะนั้น ที่ว่า เรามี ความแยบคายอย่างไร ในการพิจารณาอย่างเมื่อเราไปชม น้ำตกดูรูปภาพไป ก็เราก็ได้ยินเสียงน้ำตก หรือได้ยินเสียงผู้พูดกำลังพูดอยู่นี่เราก็พิจารณาลงไป เสียงได้ยิน ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ อุปเทศหรืออุบายดำเนินการอุปเทศมีในพจนานุกรมแปลว่าอุบายดำเนินการเคล็ดวิชานะหรือเคล็ดวิชา เอ่อ เราก็พิจารณาคือจิตเราเนี่ยนะ จิตของเราทุกคนเนี่ยหรือว่าสัตว์ทุกตัวจะต้องเกิดขึ้นทีละขณะรู้อารมณ์ได้ทีละอย่าง อารมณ์คือสิ่งรู้ของจิตแล้วมาพูดว่าวันนี้อารมณ์เสียกล่าวตู่พระตถาคต อารมณ์ไม่มีเสีย อารมณ์คือสิ่งรู้ของจิต เพราะฉะนั้นชาวพุทธจะต้องมั่นคงในพระพุทธศาสนา จิตเรานี่จะเกิดขึ้นทีละขณะ รู้อารมณ์ได้ทีละอย่าง สมมุติว่าเราคิดถึงภูเขาทอง เนี่ยขณะนี้เราลองคิดถึงรูปร่างภูเขาทอง พอเราหันมาคิดถึงพระปรางวัดอรุณ รูปร่าง ของพระปรางวัดอรุณเป็นยังไง ไอ้เมื่อแต่กี้ที่เราคิดถึง ภูเขาทองดับไปแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้น ในพระพุทธศาสนาสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลต้องมีความดับไปเป็นธรรมดา ถ้าเห็นไม่เกิดดับนี่คือมีทิฏฐิอันลามกแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี่ตรัสในปฐมศีลสูตร บุคคลใดก็ตามมีทิฏฐิอันลามก และศีลอันลามก บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าสู่นรก แล้วมาพูดทำไมอะ มาพูดเพื่อยื่นมือช่วย เพื่อนชาวพุทธบางคนใช่ไหมที่กำลังจะจมน้ำตายอยู่ว่าเพื่อนจับมือนี้นะขึ้นมาอย่าจมน้ำตายเสียเลยนี่เพราะฉะนั้นเราก็พิจารณาขณะที่เราเราพิจารณาเสียง เสียงคือสภาพไม่รู้ใช่ไหมอ่ะแล้วเราหันมาพิจารณาได้ยิน ไอ้เสียงเมื่อกี้ดับไปแล้ว ได้ยินคือสภาพรู้อ่าใช่ไหม ม้างกายแยกกระจายรูปนาม สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งนั้น สิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งนี้ สิ่งนี้มี สิ่งนั้นหามีไม่ ล้วนไม่ใช่ตัวตนเกิดดับ ที่พูดอยู่เนี่ย ผู้ฟังเข้าใจ ใช่หรือเปล่า กำลังเข้าใจอยู่ พิจารณาทันที เข้าใจไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เราเกิดดับ มีความเข้าใจของใครมั่งล่ะ ที่ไม่เกิดดับอ่ะ เข้าใจอยู่ประเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวก็เกิดดับไปแล้ว เพราะฉะนั้น คำตรัสสอนของพระอรหันตสัมมา สัมพุทธเจ้าที่เรียกว่าพระธรรม คือความจริงแท้ ที่กำลังปรากฏ อยู่ทั้งหกทวารตามความเป็นจริง ขณะนี้เรากำลังนั่งอยู่พิจารณาอาการกายที่กายสัมผัสพื้น แข็งรู้แข็งไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ ตรงลักษณะเดียวกันที่ตรงจุดแข็งจะมีตึงด้วยตึงคือไม่ได้ไหวพิจารณาลงไปตึงรู้ตึงไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ เคยไปเพ่งลูกแก้วแล้วก็เอาลูกแก้วเนี่ยมาไว้ศูนย์กลางกาย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส ในกุมมสูตร เห็นรูปด้วยจักขุแล้วอย่าถือนิมิตและอย่าถืออนุพยัญชนะ แล้วลูกแก้วอยู่ศูนย์กลางกายนี่เป็นนิมิตอนุพยัญชนะหรือเปล่าก็ไม่ใช่คำตรัสสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสเธอจงเอาเหลาเหล็ก ไฟติดลุกโพลงแล้วแทงจักขุนสีเสียยังดีกว่าเห็นเป็นนิมิตอนุพยัญชนะในรูปที่ได้เห็น